ไปทุกคน พยายามกลับนะ กลับเสือวานนะ มันอยู่บ่ กลับสามดางอยู่บ่ ลันนะทุกคนนะ ลันนะทางนี้ ลันลาใช่ไหมจ๊ะ โอ้ลันเลยสิทุกคนนะ ลันไปคือ โอ้ดังนี่หาครับนี่มัน โอ้ทุกคนในลันนี่ ลันกูด่างเลยสองด่าง แต่มีทึกหนูอ่ะ นี่โกยังอยู่นี่ หนูไปเชื่อ นี่ หอยเหี่ยวมันกัดนะ มันลูดบ่ เออ รันแต่ไปเห็นหนูอยู่เว้ย ไปเชื่อหนู โอ้ทุกคนเลย มีอยู่นะ รันเลยสิ หนูพบเลย มันใช้หนูใหญ่นะทุกคนนะ เดี๋ยวสิกลางเชือกปะไว้อีก นี่ทุกคน ง้างเชือกไว้อีกนะ มันลูดช่องด่างนะ ง้างไว้เลยแบบ นี่ด่างนี่กัน หันหลังทีเดียวได้สองด่างนี่ลูดทุกด่าง น่าจะหลายตัวอยู่หนูนะ เดี๋ยวไปหายามมึงอีกด่างหนึ่ง มันหกแห่งจากนี้ อืม มาลุ้นน้ำเดวอีกด่างนี่ จากนั้นเลยเราด่างสิ ด่างมาลุ้นเลย มันมีถือกับปะไปนี่เลยนะกับมีถืออีกนะ เออร้านนี้คนทำยังไงมีเห็ดกับอะไรวะเออกลับอยู่นี่รูดอีกตามเคยโอ้คือบรูดจุเถอะวะมึงมึงมึงมันอยู่เชื่อกันแน่หนูคือมันกลับคือมีนี่มันบ่กล้วยก็มันเอาไปกินแล้วบัดนี้มันยังง้างเชื่อไหมไปได้แล้วบัดนี้มันเอากล้วยไปกินเลยตัวนี้อืมมีเห็นนะทุกคนนะเออเนาะมีได้ร้านลาสิเดี๋ยวมื้อแรงเอากล้วยมาซื้อมาอีกป้านี่นะกลับไปเลยเดี๋ยวมื้อแรงมาซื้อมาอีกเฮ้ยรูดสามด่างซื้อสามด่างรูดสามมีมานทำชวนนะไม่ไม่เพื่อทุกคนมาเบิ่งกกทุเรียนเพิ่มเพิ่มฝนตกโปกเปกโปกเปกโอ้ยจะเปิดดำฝนตกเลยเปิดได้อยู่วะจักโมงแล้ววะฮะแบบนี้ทุกคนผมเบิ่งมะทุเรียนโลละหมื่นสองนี่นี่สามหน่วยโลละหมื่นสองโอเคโอเคปีมานซ้ำหนูก็ได้รูดมายำครับทุกคนเลยยำกับอีกตามเคยโอ้มีรันนะนี่มีทึกฉันเนาะนี่มาหากินครับมันสงสัยมันบาดเจ็บมือนั้นแหละมีมาเลยดังดังนี่คือพี่อืมมีมานะนี่ทางหรือเปล่า